Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.
สวัสดีครับ ผมธันวา สุริยจักรนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Love Summer รักตะลอน on the Beach นะครับ ครับผมเพลงที่เหมาะกับบทจอร์จในภาพยนตร์เรื่อง Love Summer นะครับรักตะลอน on the Beach นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น 24/7 ของ Singular นั่นเอง เพราะว่าเพลงนี้นะครับก็ได้ประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับก็เป็นซีนที่ทั้ง 5 คนเนี่ยร่วมเต้นระบำกันในทะเลริมชายหาดอะไรเงี้ยครับตัวจอร์จนั้นเป็นคนที่มี character แนวเพย์บอยครับแล้วก็ bad boy ครับคือตัวของจอร์จเนี่ยจะเป็นคนไทยแต่ว่าไปอยู่อเมริกาแล้วก็กลับมาเมืองไทย เพื่อที่จะกลับมาหาเพื่อนวัยสนิทกันก็คือแจ็คแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยร่วมเดินทางกันไปภูเก็ตกันอะไรเงี้ยครับ
Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.